แกรนด์สตาร์เล็กถือเป็นรถตู้รถครอบครัวขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ inspector จาก Goo Inspection ค่ะ มาตรวจเช็คให้เราแต่จะตรวจละเอียดเหมือนกับรถขนาดเล็ก ๆ หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราไปถามเขากันค่ะ จากรายงาน report นะคะจะเห็นได้ว่าตัวโครงสร้างภายนอกภายในเนี่ยได้ 5 ดาวเลยนะคะ ให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้เลยไหมคะว่าอุ๊ย5ดาวแล้วเนี่ยต้องซื้อได้เลย
ผมจะแยกเป็น 2 ส่วนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
5 ดาวในส่วนของชิ้นส่วนภายนอกหรือโครงสร้างนะครับโครงสร้างไม่มีการชนหนักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการตัดเปลี่ยนชิ้นส่วนโครงสร้าง
ค่ะ
โครงสร้างคืออะไร อย่างเช่นคานหม้อน้ำอย่างเช่นตัวคัสซีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือต้องเป็นสภาพเดิมทั้งหมด พวกประตู ฝาท้าย ฝากระโปรงอย่างเงี้ยครับ ต้องไม่มีเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ย
ค่ะ
อย่างเช่นเบาะ ผ้าหลังคา คอนโซล พวงมาลัย หัวเกียร์ ทุกอย่างที่เราเห็นในรถเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
จะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
ค่ะ
เสียหายได้เล็กน้อย เป็นรอยขีดข่วนได้
ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับขาด
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมันจะรวม
ค่ะ
แล้วมันจะประมวลผลออกมาว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์กี่ดาว
อ๋อ
อย่างถ้าแผลใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ถึง 5 ดาวแล้ว มันจะลดลงมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เกิดรถมีอุบัติเหตุด้านหน้ามาคานหม้อน้ำบิดงอหรือเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยจะไม่ได้ 5 ดาวแล้ว
ค่ะ
ครับ เพราะถือว่าเป็นค่อนข้างรุนแรง
ทาง Goo Inspection จะแจ้งมาผลรายงานหรือว่าเป็นรายงานแบบไหน
อย่างนี้ครับเราจะต้องแจ้งลูกค้าอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ในการตรวจรถแล้วเราเจอสิ่งผิดปกติขึ้นมาเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องคุยกับลูกค้าแล้วว่าคันนี้ผิดปกติตรงนี้
ค่ะ
หรือผิดปกติยังไงเราต้องแจ้งลูกค้าก่อน
ค่ะ
และในส่วนของระบบไฟฟ้าเนี่ยเราจะมี OBD2 สแกนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าตัวไหนมันฟ้องขึ้นมามีการผิดปกติเนี่ยเราจะต้องบอกลูกค้าก่อนว่าอันเนี้ยมันติดโค้ดตัวนี้นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีแนบไปใน report อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ตรวจค่อนข้างละเอียดครับ
รายละเอียดรถใหญ่ในการที่จะตรวจเช็คเนี่ยค่ะต่างจากรถรุ่นเล็กยังไง
ผมมองว่ามันไม่ต่างนะครับ เพราะรถคันหนึ่งเนี่ยส่วนประกอบของมันเนี่ยมันแทบจะคล้ายๆกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นอกจาก option ที่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ในส่วนของโครงสร้างรถยิ่งใหญ่ ผมว่ายิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่กว้าง แล้วการดูเนี่ยมันจะละเอียดมากยิ่งขึ้น ถ้ามันมีอะไรผิดปกติเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนยิ่งกว่ารถเล็ก เพราะว่ามันไม่ต้องรื้อเยอะครับ แต่ว่าใช้เวลามากไหมใช้เวลามากครับ อย่างเราตรวจในส่วนของคัสซีเสร็จใช่ไหมครับ ในส่วนของหลังคาอย่างเงี้ยรถใหญ่นะมันจะต้องปีนขึ้นไปสูงนิดนึงครับ
อืม
แต่ว่าพื้นที่มันกว้าง ผมว่าไม่แตกต่างครับ ดูได้เหมือนกัน
ทำไมลูกค้าเห็น report ตัวเนี้ยของ Goo Inspection แล้วถึงมั่นใจตัดสินใจซื้อ
ก็คือถ้ามี report ตัวนี้มานะครับ การันตีได้ว่าได้ผ่านการตรวจจาก Goo Inspection อยู่แล้ว ในการตรวจแต่ละครั้งเนี่ย เราใส่ใจในการตรวจ เรา ตรวจเจออะไรเราต้องลง จะชนแล้วบอกไม่ชนมันไม่ได้ครับ ทุกอย่างจะต้องเขาเรียกว่าอยู่บนเส้นพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราเห็นสติกเกอร์หรือเห็น report แล้วเนี่ยให้มั่นใจได้เลยว่ารถคันนั้นเนี่ยรายละเอียดตาม report แน่นอน
ค่ะ
เช็คดูใน report ได้เลยครับ
ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ด้วยบริการดีๆจาก Goo Inspection ตรวจรถมาตรฐานญี่ปุ่นถึง 344 จุดนะคะ มั่นใจหายห่วงได้เลย เพราะ Admire เปิดเผยโปร่งใส ตรวจสอบแล้วว่าเป็นรถที่มีคุณภาพดีค่ะ สนใจรถรุ่นไหนโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ call center 087-509-7878 หรือจะทักมาคุยที่ LINE @admirecar ค่ะ